สวัสดีครับนี่คือรายการวิถีชนนะครับท่านผู้ชม วันนี้มีอะไรดีๆที่เกี่ยวกับหอยเชอรี่มาอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง ประโยชน์ และโทษของหอยเชอรี่กันนะครับ การจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จนะครับสิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้ให้เข้าใจในสิ่งนั้นให้กระจ่างนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นผมนะครับในคลิปการเลี้ยงปูนามาบ้างนะครับ ผมก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ศึกษาเรื่องปูนาแต่สิ่งที่ผม ขาดก็คือเรื่องการตลาดที่เป็นสิ่งที่ ต้องศึกษาในแต่ละท้องที่ท้องถิ่น เรามาศึกษาเรื่องการเรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้เติบโตขยายพันธุ์อย่างไร นะครับในเรื่องของปูนาซึ่งทุกวันนี้ปูนาผมก็ยังเลี้ยงนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาพูดถึงหอยเชอรี่ครับซึ่งความคิด ของผมเนี่ยมันอยู่ในสมองผมมาหลายปีมากนะครับแนะนำให้คนอื่น เขาเลี้ยงก็อาจจะถูกมองว่าเฮ้ยนี่เพี้ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยจนวันนี้นะครับ หอยเชอรี่เนี่ยไปไกลแล้ว แต่ติดว่ายัง มันก็ยังไม่สายนะครับที่จะกลับมาเรียนรู้ให้เข้าใจแต่เรียนรู้อย่างลึกซึ้งเรียนลึกๆให้เข้าใจ จริงๆนะครับไม่ใช่เอามาปั่นตลาดหรือหลอกขายกันขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กัน อยากให้เข้าใจธรรมชาติของหอยเชอรี่นะครับประโยชน์ และโทษของหอยเชอรี่กระบวนการเจริญเติบโตของหอยเชอรี่เป็นแบบวิชาการบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันนิดนึงนะครับค่อยๆค่อยๆศึกษาไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับหอยเชอรี่เนี่ยหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือหอยโข่งอเมริกาใต้นะครับหรือบางคนเขาก็เรียกว่าหอยเป๋าฮื้อน้ำจืดนะครับถิ่นกำเนิดก็อยู่ที่อเมริกาใต้นะครับ ถูกนำเข้ามาในครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เอามา เลี้ยงในตู้ปลานะครับ เพื่อเหมือนประมาณว่าเอามากิน ตะไคร่น้ำหรือเศษอาหาร ในตู้ปลานะครับถูกนำเข้ามาจากประมาณญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยนะครับแล้วก็เอามา แล้วก็ประมาณสักปี 2530 เนี่ยก็มีแนวความคิดที่จะขยายเป็นรูป สัตว์เศรษฐกิจนะครับก็ ครั้งนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยเอา หอยทั้งหมดเนี่ยไปทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองนะครับแล้วก็เกิดเป็นปัญหา และระบาดกันในช่วงปีนั้นนะครับแล้วก็หาวิธีในการทำลายกัน จน กระทั่งวันนี้นะครับหอยเชอรี่ก็เริ่มหายไปนะครับก็แทบจะไม่มีเห็นตั้งแต่ทางภาคกลางจนถึงทาง เชียงรายเลยก็ว่าได้นะครับแทบจะไม่มีนอกจาก เป็นบ่อน้ำเก่าๆอะไรเงี้ยก็จะอยู่ ก็ยังพอมีอยู่บ้างซึ่งก็ นกปากห่างนะครับก็เป็นอาหารชั้นเลิศ ก็ กำจัดไปให้เราเรียบร้อยนะครับ หอยเชอรี่เนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่รู้ว่าประโยชน์ของหอยเชอรี่เนี่ยมันมีค่อนข้างสูงนะครับเป็นแหล่งอาหารโปรตีน ชั้นดีนะครับมีโปรตีน 5 ถึง 53% นะครับมีไขมัน 1.66% นะครับ ก็ใช้ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับแล้วแต่ที่ทุกคนจะดัดแปลงนะครับ บางคนก็เอาไปทำน้ำปลานะครับบางคนก็ ใช้ทานกับส้มตำนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ตัวเปลือกหอยจริงๆแล้วเนี่ยที่แคะออกมาแล้วเนี่ย ตัวเปลือกเนี่ยก็จะเอาไปบดเอาไปกับกระบวนการทุบบดเนี่ยฮะก็สามารถที่จะใช้ในการปรับสภาพดินนะครับที่เป็นกรดเป็นด่าง นะฮะ ก็สามารถช่วยได้หรือถ้าเกิดเป็นทั้งตัวหอย ทั้งเปลือกเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยใช้ หว่านบริเวณพุ่มดอกนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มผลผลิตแล้วก็ทำให้ได้ปุ๋ยชั้นดีมานะครับ มันมีสถาบัน ที่ได้วิจัยในเรื่องของหอยเชอรี่ไว้นะครับคือสถาบันหัวใจและปอดแห่งชาติของแคนาดานะครับ ระบุว่าหอยเชอรี่เนี่ย อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารคือเป็นแหล่งของวิตามิน A มี B1 ไทอามีน B2 ไลโบเฟอวินนะครับ B3 ไนอาซินวิตามิน C เป็นกรดแอสคอร์บิกนะครับวิตามิน D ก็คือ แคลซิ ฟี อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าใจแต่ว่าอันนี้มีข้อมูลมานะครับการบริโภคหอยเชอรี่เนี่ยช่วยให้ทำให้เราได้รับแร่ธาตุประเภทแร่เหล็กทองแดงไอโอดีนนะครับมีแมกนีเซียมมีแคลเซียม มีสังกะสีมีแมงกานีสและมีฟอสฟอรัสนะครับ เห็นไหมฮะว่าคุณค่าทางอาหารของหอยเชอรี่เนี่ย เยอะมากมายนะครับมีโปรตีนชั้นดีเลิศนะครับแต่ข้อสำคัญ มีประโยชน์ก็จะต้องมีโทษนะครับแต่โทษ หรือข้อเสียของหอยเชอรี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับว่า เราอย่าทานดิบนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่เนี่ยเขาเป็นหอยซึ่งทานทุกอย่างนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ และอยู่ในบริเวณที่เหมือนแบบว่าเป็นน้ำกรดอะไรเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนแบบว่าหอยจะอยู่ในบริเวณที่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมีข้อเสียนะครับไม่แนะนำให้รับประทานหอยที่มาจากแหล่งธรรมชาติซึ่งเหมือนแบบณวันนี้อย่าลืมนะว่า ใน ไร่ในนาหรือคลองธรรมชาติเนี่ยจะมีโลหะหนักปนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องของสารเคมีตกค้างหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีผลเสียนั่นคือโทษของหอยเชอรี่ก็คือ1สำคัญที่สุดคืออย่ารับประทานดิบนะครับจะมีปรสิต แล้วก็มีเรื่องของพยาธินะครับพยายามรับประทานสุกไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับก็ อยากให้รับประทานหอยดูแหล่งที่มาด้วยนะครับว่าโอเคหอยตัวนี้มาจากฟาร์มเลี้ยงนะครับอยากส่งเสริมให้คนได้มาเลี้ยงกันแล้วก็รับประทานหอยจากฟาร์มซึ่ง ระบบฟาร์มเนี่ยผมมั่นใจว่าจะต้องดีกว่าโดยธรรมชาติว่าเราธรรมชาติในบ่อธรรมชาติเราไม่ทราบว่าในน้ำนั้นเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็ฝากกันดูด้วยนะครับว่าณวันนี้เรามีโปรตีนทางเลือกนะมีรสชาติอร่อยและสามารถปรุงอาหารได้มากมายหลายชนิดนะครับก็ลองมาดูกันลองมาตัดสินใจ แล้ววันนี้รายการวิถีชนนะฮะวันนี้เรามาพูดถึงประโยชน์และโทษซึ่งมีน้อยมากๆนะครับว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้ทานดิบกันอยู่แล้วถ้าทานสุกรับรองหอยเชอรี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับยังไงโปรดติดตามทางช่องวิถีชนกันต่อไปนะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องหอยเชอรี่กันติดตามพวกเรานะครับขอบพระคุณนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับขอบคุณครับ